เอาละครับ ถ้ามีทุกอย่างครบแล้วนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองพร้อมที่จะ scale up แล้วนะครับ บทนี้ผมจะพามาดูวิธีการบริหารจัดการงบประมาณนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเพิ่มงบได้นะครับ เข้าถึงคนได้มากขึ้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรือว่าได้ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับ วิธีเพิ่มลดงบประมาณค่าโฆษณาหลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยควรจะตั้งงบต่อวันเริ่มต้นให้น้อยเข้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ Facebook จะใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงนะครับในการ learning หรือว่าในการเรียนรู้ในช่วงแรกนะครับ ถ้าเราตั้งงบเริ่มต้นเยอะเนี่ยมันก็จะถูก burn ไปในช่วงที่มันกำลังห่วยเนี่ยกำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เริ่มต้นน้อยๆก่อนนะครับ ถามว่าน้อยยังไงอันนี้ผมตอบไม่ได้นะ ก็ให้ใช้ตัวเลขต้นทุนค่าโฆษณาที่รับได้นะครับ แล้วก็จำนวนที่มักจะขายได้เนี่ยเป็นจุดอ้างอิงนะครับ เป็นตัวเลขที่ผมบอกว่าควรจะมีไว้ในใจก่อนจำได้ไหมอย่างเช่น สมมุติว่าบางคนรับค่าโฆษณาได้ที่ 500 บาท ก็เริ่มต้นเนี่ยประมาณ 500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจที่ margin สูงๆนะครับ ผมก็ส่วนตัวผมแนะนำเท่าที่ผมทำอ่ะผมแนะนำว่าอย่าเกินแคมเปญใหม่ๆ อย่าเกิน 1,000 นะครับ แล้วก็ค่อยไปเพิ่มงบเอานะครับ ทีนี้วิธีการในการเพิ่มงบนะครับ หลักการคืออย่าเพิ่มงบเกิน 20%ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ จริงๆจริงๆไม่ใช่ภายใน 24 ชั่วโมงหรอก จริงๆ ก็คือให้เริ่มนับจากเที่ยงคืนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมเพิ่มงบวันนี้ผมad ผมวิ่งดีจัง ผมมาเพิ่มงบตอน 10 โมงเช้านะครับ กินข้าวเช้าเสร็จตื่นนอนมากินข้าวเช้าเพิ่มงบซะเลย ผมจะเพิ่มงบไม่ได้ไปจนกว่าจะหลังเที่ยงคืนนะครับ ซึ่ง Facebook จะถือว่าเป็นวันใหม่อ่ะคราวนี้ก็มาเพิ่มงบได้อีกทีก็อย่าเกิน 20%ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเงินหนา เงินมันหนา พี่รอไม่ได้น้องอยากเพิ่มงบทีละเยอะๆ อย่าไปแตะต้องแคมเปญเก่าที่มันวิ่งดีอยู่แล้วนะครับ ให้ duplicate แคมเปญใหม่ออกมานะครับ ไอแคมเปญใหม่ที่ duplicate ออกมาเนี่ย มันก็คือมันจะตั้งค่าทุกอย่างเหมือนเดิมเลยถูกป้าทั้งกลุ่มเป้าหมายทั้งตัว ad จะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือแคมเปญที่ duplicate ที่ตั้งค่าเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยนะครับ อย่าสร้างเกิน 4 แคมเปญนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ Facebook แจ้งมานะครับ ว่าเวลามันเกิน 4 แคมเปญเนี่ยมันจะมักจะเกิดการ overlap หรือว่ากลุ่มเป้าหมายมันจะทับซ้อนกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นผลลัพธ์ที่มันไม่ดีหลังจากที่เกิน 3 แคมเปญ ส่วนตัวผมเลยใช้ตัวเลขที่ 3 แคมเปญนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมก็คิดว่าอาจจะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ก็เลยแนะนำที่เลข 4 ที่เจ้าหน้าที่ Facebook แจ้งนะครับ ส่วนตัวผมใช้ 3 นะ แต่ละคนก็ไปลองดูจะลอกเลียนผมก็ได้ว่าจะไม่เกิน 3 หรือว่าจะเชื่อ Facebook ว่าที่ 4 หรือว่าจะไปลองทำเองดูก็ได้นะครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันเนื่องจากว่า sizing ของกลุ่มเป้าหมายก็มีผล ถ้าไซส์ใหญ่ก็อาจจะ duplicate ได้หลายแคมเปญหน่อยก็ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์มันเกิดไม่ดีล่ะ เพิ่มงบไปแล้วผลลัพธ์ไม่ดีทำยังไง ก็ให้ลดงบซะนะครับ ลดงบกลับคืนมานะครับ ถ้าลดงบแล้วก็ยังไม่ดีอีกทำยังไงครับ ให้ปิดแคมเปญนั้นไปก่อนนะครับเราก็ใช้จุด cut loss ของเราเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ก็คือวิ่งมาถึงจุด cut loss แล้ว cut loss แล้วมันไม่โอเคแล้วล่ะ ปิดแคมเปญนั้นไปเลยนะครับ แล้ววันต่อไปค่อยเปิดใหม่ วันต่อไปหมายความว่าอะไร เช่นเคย ตืดกลับมาตรงนี้ เริ่มนับหลังเที่ยงคืน ค่อยเปิดใหม่นะครับ อาจจะไปเปิดหลังเที่ยงคืน หรือจะไปเปิดตอนเช้าเลยก็ได้ เราตื่นมาสบายๆวันนี้เรามาลองกับ ad ตัวเดิมใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดใหม่แล้วก็ยังห่วยอีกอยู่ดี ปิดถาวรไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้และ ad ตัวนี้นะครับ ไปสร้างแคมเปญใหม่เอานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้งบโดยรวมมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเราอยากขายดีขึ้นเรื่อยๆ ถูกป่ะ เวลาเพิ่มงบให้เพิ่มครั้งละ 20%แต่เวลาลดให้ลดครั้งละแค่ 10%นะครับ ในระยะยาวมันก็กราฟมันก็จะขึ้นลงทีละนิดขึ้นลงขึ้นลงระยะยาวกราฟมันก็จะชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้งบได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยการที่เราบริหารจัดการแคมเปญแบบนี้นะครับ แคมเปญที่ดีมันก็จะไม่เสียนะครับผลลัพธ์ของเรามันก็ควรจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการบริหารจัดการต้นทุนนะครับ เวลาที่เรา scale up ก็ให้ทำตามหลักการประมาณนี้นะครับ